มาเบิ่งครับพี่น้องครับ ข้าวปีนี้งามครับ เขียว กำลังเขียวเลยครับ นี่ข้าวดำเด้อครับ บ่แม่นข้าวหว่าน แล้วก็มาเบิ่งวิถีชีวิตของไทบ้านเฮาครับ ที่วิถีชีวิตแบบบ้านๆ นี่ครับ อันนี้ห้วยครับ ห้วยอันนี้ก็สิไหลลงไปสู่เขื่อนลำปาวครับ ห้วยครับ นี่ครับ ปีนี้ฝนตกดีครับ สองมื้อสามมื้อติดต่อกันครับ น้ำหลายครับ น้ำหลาก น้ำกำลังหลาก ปลากำลังขึ้นครับ มีทั้งปลาสวาย มีปลาขาว ปลานานาชนิดครับพี่น้อง นี่มาเบิ่งการหาอยู่หากินของพี่น้องบ้านเฮา หากินง่ายอยู่ง่ายครับ หา <coughs> กินแบบบ้านๆ ครับ นี่ พี่น้องมาหาปลา เดี๋ยวลงไปตารางก่อนครับ ลงไปข้างล่าง ข้างล่างห้วยก่อนครับ เดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องเพิ่นตกปลาก่อนครับ นี่แม่น้ำครับ อันนี้ห้วยครับ นี่ครับ อันนี้คือเอิ้นขัวครับ เอิ้นขัว ภาษาไทยก็เอิ้นนั่งร้านครับ เอิ้นขัว นี่ขัว หม่องยืนหว่านแหครับ ถ้าน้ำมา น้ำหลากมาหลายๆ นี่ ท่วมขัวเลยครับ นี่หว่านบ่ได้ มื้อนี้ไคแน่ น้ำลดลงแน่ครับ ครับ หากิน กินง่ายอยู่ง่ายครับพี่น้องครับ นี่ครับ สวัสดีครับ